ไปไหนจ้ะแม่ ดูยังแม่ครับดูไหนยัง
เดี๋ยววันจันทร์
อันนี้ตัวละครลับผมแม่วันนี้
ไม่เราเรานี่แล้ว มาชอบมาช่วย
นี่แม่แม่เอาอะไรมาให้วันนี้แม่เอาอะไรมาให้จ๊ะ
คนเก่งคนดี เอาข้าวกับไอ้น้ำ น้ำใบเตยเย็นๆลูกเป็นส่งกำลังใจมาให้พวกเรานะ
แม่ช่วยทุกแมตช์เลยอ่ะ
ก็ยินดีช่วยอยู่แล้ว เดี๋ยววันจันทร์เอามาอีก เอาก๋วยเตี๋ยว
แม่รู้ คนรู้เปล่าว่าแม่คือใครอ่านี่แม่ใส่มิดชิดขนาดเนี้ยคนรู้ไหมว่าแม่คือใคร
ฉันปิดแล้ว ไม่รู้
อ่า
ไม่ต้องรู้หรอกไม่เผยตัวเอง
เอฟซี เอฟ ซี กันนะเก่งนะแม่เดี๋ยวเขารู้นะว่าเป็นใครอ่ะอ่า เดี๋ยวดูสิรู้ไหม นี่แม่เขาใส่มาปิดชิดนี่เห็นไหมเขาบอกคุณย่าน้องเกลเนี่ยเขารู้เลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
จริงแม่ใส่มาขนาดเนี้ยคนยังรู้ เอฟ ซี กันเก่งขนาดไหน นี่
ไม่จะพาคุณกันน่ะ ไปดูแลตัวเองเท้าเขาเดินไม่ได้แล้ว เดี๋ยววันจันทร์วันจันทร์นัดแล้ว
จ้ะ
นัดให้แล้ว
อันนี้อันนี้แม่ยกเบอร์หนึ่งของผมนะผมบอกเลยแม่ไปดูข้างในยังแม่ไปดูข้างในก่อน
เห็นแล้ว
สองชั้น แม่ไปดูไม่ดูชั้นในใช่ไหม
เพิ่มแอร์อีกตัวให้
เศร้าใจเศร้าใจ
แม่แม่หลบก่อนแม่หลบรถก่อนแม่หลบรถก่อนหลบรถก่อนเดี๋ยวรถ
เดี๋ยวมีอะไรให้ช่วยบอก
แม่น่ารักมากครับแม่ยกเบอร์หนึ่งผม สนับสนุนทุกอย่าง อันนี้เพิ่มแอร์เกตเพิ่มแอร์ข้างในนี้นะ
นครหลวง
มอไซค์เราอยู่ไหน
ก็เอาสายมาแล้วก็ไม่มีไฟ
อ๋อนี่ไงนี่ไงสายไฟนี่ไงโถเอ้ย
ไม่ใช่
ถูกคน
ไฟไงไฟตอนนั้นที่น้ำท่วมที่ไอ้
สายไฟ สายไฟแม่ให้ผมมาเยอะมากวันนี้จ้า
ไม่ใช่แสงสว่างอะไฟถนนน่ะ ไฟถนนเดี๋ยวบอกช่วยเต็มที่อยู่แล้วเพื่อประชาชน
มา นี่เห็นไหม
นะคะ
งั้นเอาลงนี่เลย
เหรอเขาไม่ร้อนเหรอ
เขาอยู่แค่สองสามวันเขาภารกิจ
โชคดีโชคดีทีมงานขอ
เหรอแต่พี่อยาก
เขาเร็ว
support นะเอางี้บอกเขาอยากได้อะไรถ้าเขาไม่อยากได้แอร์ใช่ไหมพัดลมแอร์ใส่น้ำแข็ง เอาไปตั้งแล้วก็ให้เด็กเราเสิร์ฟน้ำแข็งให้ตลอด